สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้พบกับเมย์แล้วก็ทุกคนจะได้พบกับเมนูอร่อยอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้นะคะ บอกเลยว่าสายเส้นคนที่ชอบทานเส้นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ กับเมนูผัดไทยเส้นแก้วนั่นเองนะคะ ซึ่งเมนูผัดไทยเส้นแก้วนี้จะแตกต่างจากเมนูผัดไทยทั่วไปยังไง แล้วก็พิเศษยังไงบ้าง วันนี้ค่ะต้องถามสองท่านนี้เลยนะคะ คุณเอ็มเจ้าของร้าน Club No Sugar และเชฟก้องจากร้าน Club No Sugar สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเอ็มแล้วก็เชฟก้องคะวันนี้อย่างที่บอกว่าเราจะมาทำผัดไทยเส้นแก้ว ผัดไทยเส้นแก้วของที่นี่เนี่ยเป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับก็คือจริงๆแล้วของเราเนี่ยเอ่อวัตถุดิบเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากร้านปกติที่ทำกันนะครับอย่างเช่นพวกเอ่อซอสของเรานะครับพวกกากหมูอะไรพวกเนี้ยนะครับผม
อืม ค่ะ อ๋อก็คือเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะเลยคือกินกินที่อื่นก็ไม่เหมือนกินที่ร้านแน่นอนอ่า
ครับ ถูกต้อง ใช่ถูกต้องครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะว่าเมนูผัดไทยเส้นแก้วของทางร้านวันนี้เนี่ยมีส่วนผสมอะไรกันบ้าง
ก็โอเคเรามาเริ่มต้นด้วยตัวแรกนะครับก็คือจะเป็นตัวน้ำมันมะกอกนะครับผมครับอ่าแล้วก็ต่อด้วยพวกหอมแดงนะครับผมแล้วก็เส้นแก้วนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกอาหารทะเลครับซึ่งก็คือใช้ได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยปลาหมึกกุ้งนะครับแล้วก็เป็นไข่ไก่นะครับผมตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของเอ่อซอสผัดไทยนะครับ
ค่ะ ได้หมดค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้คือทีเด็ดเลยไหมคะที่บอกว่าเป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้านเลย
ใช่ ถูกต้องครับ ก็ของเราเนี่ยคือเราจะใช้เป็นซอสที่เป็นซอสคีโตเป็น base นะครับแล้วก็ค่อยมาปรุงอีกทีหนึ่งให้เป็นซอสผัดไทยนั่นเองแล้วก็มาต่อด้วยน้ำสต๊อกนะครับผมครับแล้วก็จะเป็นน้ำปลาครับแล้วก็เป็นถั่วงอกนะครับผมต้นหอมครับ
ค่ะ น้ำสต๊อกค่ะ ต่อด้วยถั่วงอก ค่ะ
มะนาวนะครับผมแล้วก็จะมีกากหมูนะครับผมครับอ่าแล้วก็ต่อด้วยผักสลัดนะครับผมแล้วก็จะเป็นถั่วอัลมอนด์
ของโปรดไปเลย ค่ะ ถั่วอัลมอนด์และสุดท้าย
อ่า แล้วก็จะเป็นพริกป่นครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราให้เชฟก้องเริ่มทำเลยแล้วกันนะคะ
ครับผมครับเชิญครับ
ก็เดี๋ยวเริ่มจากไฟแรงก่อนเลยครับ ขั้นตอนนะครับเราจะเริ่มจากการใช้น้ำมันมะกอกนะครับ วันนี้เป็นผัดไทยห่อไข่ก็เดี๋ยวจะทำส่วนที่เป็นไข่แผ่นก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ของทางร้านจะใช้ไข่สองฟองนะครับ ก็คือไข่ไข่ฟองหนึ่งสำหรับการห่อแล้วก็อีกฟองหนึ่งผัดเข้าไปในตัวผัดไทยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวจะเริ่มผัดผัดไทยนะครับ เริ่มจากน้ำมันมะกอกครับ หอมแดงครับ ต้องผัดหอมแดงให้มีกลิ่นหอมก่อนครับ
เจียวหอม หอมแดงก่อนค่ะ
หอมแดงเอาแค่พอเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ใส่เส้นแก้วได้เลยครับ
อ่า อันนี้คือใส่น้ำสต๊อกลงไป
แต่พอเส้นเริ่มดูดน้ำผัดไทยเข้าไปนะครับก็ใส่เครื่องเคียงได้เลยครับ
ค่ะ กุ้ง ปลาหมึก หอย ตอนนี้เทไข่ลงไปแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
โอเคพอไข่กับเส้นกับตัวซีfood ได้แล้วนะครับโอเคครับก็
นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้จะช่วยเพิ่มกลิ่นให้กับจานนี้โดดเด่นขึ้นนะครับโอเคครับ
ว้าว น่าทานมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เมนูผัดไทยเส้นแก้วคีโตสูตรลับเฉพาะของทางร้าน Club No Sugar เลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะติดตามชมวิธีการทำผัดไทยเส้นแก้วหรือว่าเมนูอื่นๆย้อนหลังค่ะ ติดตามชมได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Misterban ดอท คอม สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสามคนแล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ